กำลังขึ้นเนินนะฮะ
ตอนนี้กำลังขึ้นเขา หูหูอื้อ
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พาชมบรรยากาศขึ้นเขา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนคะพี่กบ
มวกเหล็กครับ
หมวกเหล็ก
เอ่อจะกำลังจะเข้าปากช่อง
ปากช่อง
ครับ
ตอนนี้หูอื้อมากเลยนะ ขึ้นเขาอะ
อือ
ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ
เออ วิวสวย
สวัสดีค่ะ ทุกท่านเข้ามารับชมด้วยกันนะคะ
อืม สุดยอดเลย
โอ้โห บรรยากาศดีมาก ข้างหน้าก็จะเป็นอะไรนะ
มี
ภูเขาว้าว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 
มี มีกาแฟกาแฟมีวิวสวย
พาชมภูเขาค่ะ
อืม สวยสวยสวย
เออ ตอนนี้หูกำลัง ไม่อื้อแล้ว เพราะมันลงจากเขาเนาะ
อืม
เอ๊ะเขาปลูกอะไรเนาะตรงนี้ จะเป็นป่านะคะ ตอนนี้ป่ากับเขา <laughs> แต่บรรยากาศก็ดีเนาะ โค้งนะคะ โค้ง โค้ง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 
มวกเหล็ก มีฟักทอง
โอ้ กำลังปลูกเนาะ อุดมสมบูรณ์เหมือนกันเนาะทางนี้
อืมป่าไม้ป่า
ป่าเขาป่าเยอะ
ป่าเยอะ
ต้นไม้เยอะ
วิวสวย
บรรยากาศดีมากนะคะโอ้โหภูเขาแบบ เมื่อกี้ขึ้นเขามาตอนนี้ก็ลงเขาแล้วนะคะ
มาขึ้นมาอีกแล้ว
อ๋อกำลังขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ขาไปนะคะ ยังไม่ได้ขากลับ มากับพี่โกบนะคะ ช่องสร้างโอกาสทีวีค่ะ สวัสดีค่ะพี่โกบ
สวัสดีครับ วันนี้มา มาปากช่องนะครับ วิ่งเกียร์สองนะครับ
ตอนนี้ขึ้น
หนักหนักสามตัน
<laughs> ขึ้นเขา น้ำหนักสามตันนะคะ ปุ๋ยทางดินของเรา
ใช่แล้ว ปุ๋ยทางดิน
ส่งถึงที่นะคะ
ส่งถึงที่แปลงนี้ก็
มัน
สามพัน ต้นนะครับ สั่ง หก ตัน
การเดินทางขาไปเนาะ
ครับ
ถ้าอยากจะชมสวนทุเรียนก็ต้องไปช่องสร้างโอกาสทีวีนะคะ
ใช่
จะเห็น
แต่กระบวนการเดินทางก็มาที่นี่เลย
ค่ะ
ช่องอะไรนะ
ช่องคุณบี
ไร่วิบูลย์เพ็ง
ค่ะ
โอ้โห
บางครั้งก็จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางหรือไม่ก็
การเดินทาง
ถ้าเจอเกษตรกรชาวสวนนะคะ
ครับ
ก็จะถ่ายทำไปด้วยค่ะ
ส่วนมากจะเป็นช่องแอบถ่าย
<laughs> การเดินทางนั่งในรถนะคะ ก็ต้องถ่ายไปด้วย โอ้โห ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะ
ที่นี่บ้าน
อะไรละ
สำลำลำอะไรลำทอง
เออ โอ้โห ปลูกอะไรกันเนาะนี่ ทั้งเขาทั้งวิวนะสวยบรรยากาศดีมาก
วิว โอ้โห บรรยากาศ
ให้เพื่อนๆได้ชมด้วย
ภูม่านเมฆ อ่า ตัวนี้เขามี
ตรงไหน
แคมป์
แคมป์
แล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวคอยดู ไร่องุ่นช่อทิพย์
โอ้โห ทางนี้ก็จะมี
บ้านอิงเขาอยู่ขวามือบ้านอิงเขา
โอ้ เขาเยอะ
อืม
ใครอยู่เส้นนี้บ้างนะคะ คอมเมนต์ได้เลยเนาะ
อ่าใครอยู่เส้นนี้คอมเมนต์ได้นะครับ
คอมเมนต์ได้เลยว่าอยู่ที่ไหนกันเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเข้ามารับชมด้วยกันเนาะ การเดินทางของพี่กบ ช่องสร้างโอกาสทีวีนะคะ
อืมกับคุณบีไร่วิบูลย์เพ็ง
ค่ะ ชมทุเรียนก็ไปช่องพี่กบได้เลยนะคะ อาหารพืชจุลธาตุทุเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เดินทาง
อืม นะฮะ วิวเขาบรรยากาศ ระหว่างทางของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ เจออะไรหลากหลาย อันนี้อะไรกัน สวยมากเลยนะ เขาทำสวนสวย
สวนสวยค่ะ สวนสวยมาก
ทำสวนสวย เจออะไรเราก็ถ่ายนะครับ
ดูต้นไม้นั้นสวยมาก <laughs> ใครที่ปลูกต้นไม้เนี่ยดีมากเลยนะคะ
ครับ
นี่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 ต้นนี้สวย
ฮะ ครับ ไม่คุ้นพื้นที่นะ ก็เดี๋ยวเวลาจะแซงอะไรก็ต้องระวัง
ขับช้าๆเบาๆ
โอ้โหวิววิวเนาะ
นี่นะคะเพื่อนๆวิววิวสวย
วิวสวยนะมวกเหล็กนะฮะมุ่งหน้าไปปากช่อง
ปากช่องนะคะ
ใช่ อืม ก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะ การปลูก การปลูกไม้ต่างๆ ข้างทางของชาวสวน
โอ้โห ตรงนี้รั้วสวยมากเลย
อ่าให้สัญญาณนิดนึง รถช้ารถไถ โอวิวนี่อะไรนะฮะบ้าน
อันนี้บ้านบัวพัด
บัวพัดบ้านบัวพัด
ใครอยู่แถวนี้คอมเมนต์ได้เลย
ภูสายลมภูสายลมภูไร่ภูช้าง
ต้นสนนะสวยมาก ข้างถนนข้างทาง
ไร่ภูช้าง โอ้ต้นสน
โอ้โห
อ่าอันนี้อะไรเนี่ย บ้านหัวลำบ้านหัวลำปากช่องเลี้ยวขวา
เรามาถึงปากช่องได้ไง <laughs> บรรยากาศข้างทางนะคะ ตามถนนของจริง
ใช่
เป็นอย่างไร อำเภอปากช่องบ้านหัวลำ นี่นะคะป้าย เออ อันนี้อะไรคะ
โอ้ แก้วมังกร
โอ้ แก้วมังกร
อ่าเลี้ยวขวาก็ไปปากช่องอ่าไปขอนแก่นชัยภูมิได้นะครับ
เออ แสดงว่าแก้วมังกรจะมีคนปลูกเยอะ อันนี้อะไรทำไมต้นเป็นแบบนี้
อันนี้น่าจะเป็นไม้เอ่อพวกไม้ประดับ
ไม้ประดับ
เขาเรียกว่าต้นอะไรลีลาวดีอะไรเงี้ย
อืม โอ้ ปลูกกันเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ย
อ่าเลี้ยวซ้ายก็ไปอีสานนะฮะไปปากช่องไป
นี่ไปไหนขอนแก่นชัยภู
ขอนแก่นไปอะไรได้นะครับชัยภูมิได้เลี้ยวขวาแต่ว่าทางนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายไปทางหัวลำอ่านะฮะตามตามรถข้างหน้าเลยนะ
มิ อำเภอ เหรอ เออ
บ้านอีเหลือ นะครับ
อันนี้ต้นอะไรเขียวๆเนี่ย <laughs> โอ้โห
โอ้
ไปข้างหน้าก็จะเป็นเขานะ
ชัยบาดาลนะฮะร้อยกิโลอำเภอชัยบาดาลมุ่งหน้าไปทางนี้ ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวว่าจะไปเห็นอะไรบ้างนะครับ
เลี้ยวเข้าไป เออ
เลี้ยวขวาเลยนะครับโรงเรียนบ้านอีเหลือ
โรงเรียนบ้านหัวไว้ <laughs> โอ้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  เข้าเส้นทางวัดทองอ่อน
วัดทองอ่อนสามัคคี
แล้วก็ตรงไปเนาะ
ใช่ อีสานทุกวันนี้เจริญนะเจริญหมดแล้วโอ้มีวัวด้วย
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
วัววัวนม
ติดกับโรงเรียนด้วย
อืม
เลี้ยวระวังรถนะคะ ก็คลิปนี้นะคะอยู่ในระหว่างการเดินทางเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปถึงที่อย่างไรนะคะก็จะทำคลิปเพิ่มที่ช่องสร้างโอกาสทีวีนะคะเกี่ยวกับทุเรียนเนาะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเดินทางก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ